ปรเมศระเบิดแฮตทริกทีมยอดเยี่ยมไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ปรเมศ อาจวิไลกองหน้าเมืองทองยูไนเต็ดทำแฮตทริกฉลองการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นำทัพทีมยอดเยี่ยมไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ทีมยอดเยี่ยมไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้รักษาประตู กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์เมืองทองยูไนเต็ดโชว์เซฟไปห้าครั้งในเกมพบขอนแก่นยูไนเต็ด จนพาทีมเก็บคลีนชีทในเกมนี้ไปได้สำเร็จ กองหลัง โจนาธานเข็มดี ราชบุรี เอฟซี เป็นอีกสัปดาห์ที่โจนาธานติดทีมยอดเยี่ยมกำลังอยู่ในฟอร์มที่เข้าฝักทำผลงานได้โดดเด่นช่วยราชันมังกรเปิดบ้านเก็บคลีนชีทจากลำพูนได้ กองหลัง เอเวอร์ตัน ทูแบงค็อกยูไนเต็ดมีจังหวะสกัดบอลสำคัญหลายครั้งสู้กับเกมรุกเชียงรายได้อยู่หมัดจนพาแข้งเทพบุกเก็บสามแต้มพร้อมคลีนชีทสำคัญในการลุ้นแชมป์ กองหลังเซดินเอ็นดีอาเย บีจี ปทุมยูไนเต็ดมีจังหวะเคลียร์บอลจังหวะสำคัญถึงเจ็ดครั้งในเกมที่เดอะแรปปิดเปิดบ้านไล่ถล่มสุโขทัย เอฟซี เจ็ดต่อหนึ่ง วิ่งแบ็คขวากิติศักดิ์พุทธิจันทร์นครปฐมยูไนเต็ด มีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูที่ทีมได้โดยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะตราด เอฟซี สองต่อหนึ่ง วิ่งแบ็คซ้ายสถาพรแดงศรีเมืองทองยูไนเต็ดมีหนึ่งแอสซิสต์สำหรับสถาพรแถมเกมรับก็ยังช่วยสกัดและเคลียร์บอลในจังหวะสำคัญอยู่หลายครั้งจนช่วยกิเลนผยองเก็บคลีนชีทไปได้ กองกลางกสิเดชเวทยาวงศ์ พีทีประจวบ เอฟซี ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งช่วยให้พีทีประจวบที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นคว้าสามแต้มสำคัญในบ้านได้สำเร็จกองกลางชวัฒน์วิรชาติ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยิงหนึ่งแอสซิสต์สองพา บีจี ปทุมเปิดบ้านถล่มค้างคาวไฟเจ็ดต่อหนึ่งขึ้นฟอร์มเก่งหลังไม่ชนะใครมาก่อนหน้าสามเกมติดกองหน้าจีโรนฮามัดอุทัยธานี เอฟซี กองกลางลูกครึ่งอิรักสวีเดนยิงสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ช่วยให้อุทัยธานีบุกแบ่งแต้มการท่าเรืออย่างสุดมั่นสามต่อสามกองหน้าอิกซานฟานดี บีจี ปทุมยูไนเต็ดดาวยิงชาวสิงคโปร์ทำสองประตูในเกมที่เดอะแรปปิดไล่ถล่มทีมเยือนสุโขทัย เอฟซี เจ็ดต่อหนึ่งเก็บชัยชนะนัดแรกในรอบสี่เกมกองหน้าปรเมศ อาจวิไลเมืองทองยูไนเต็ดระเบิดฟอร์มเก่งฉลองการมีชื่อติดทีมชาติไทยโดยการทำแฮตทริกช่วยกิเลนผยองเปิดบ้านไล่ถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดสี่ต่อศูนย์ เจ้าตี๋เปิดใจหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรก บุญญเกียรติวงศาแจมในด่านอุทัยธานี เอฟ ซี เผยความรู้สึกหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ชุดเตรียมแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม สี่ นัดที่ สาม และ สี่ ที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ เจ้าตี๋นายทวันวัยย่าง สามสิบ ปี เพิ่งจะลงเฝ้าเสาให้กับทัพช้างป่าห้วยขาแข้งต้นสังกัดบุกไปเจ้าการท่าเรือ เอฟ ซี สุดมันโดยสกอร์ สามต่อสาม ในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาณสนามแพทสเตเดียม โดยหลังจบเกม เจ้าตัวได้กล่าวถึงการติดทีมชาติไทยครั้งแรกว่า ถือเป็นการติดทีมชาติของผมครั้งแรก ผมรอมา สิบ ปีครับ เพราะผมไม่เคยติดทีมชาติชุดเยาวชน หรือชุดไหนมาก่อนเลย อาจเป็นเพราะผมเรียนจบที่ลำพูน และตอนนั้นอาติก สมชาติยิ้มศิริ เขาก็ถามว่าเองอยากจะมาเล่นฟุตบอลอาชีพไหมจะเข้ากรุงเทพไหม
อยาก
ผมก็มานั่งคิดว่าจะเลือกไปทางไหนดี ระหว่างวงการบันเทิงกับวงการฟุตบอล เพราะตอนนั้นก็มีงานเข้ามาด้วย สุดท้ายผมก็เลือกฟุตบอล การจะเป็นนักฟุตบอลได้ ก็ต้องมาอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อผมเข้ามากรุงเทพแล้ว ผมจะได้เล่นฟุตบอลหรือเปล่าถึงฝันไหม
จะไป
แต่พอเขาฝากผมมาอยู่กับโค้ชโต นิพนธ์มาลานนท์ที่เป็นโค้ชประตูทีมชาติด้วย ผมก็เข้ามาขอเขาซ้อม ทั้งโดนด่าบ้างไล่ไม่ให้ซ้อมบ้าง
โดนไล่
เหมือนตอนนั้นเราก็ยังเด็กด้วย เราก็ทำไม่ได้ตามที่เขาบอก ผมก็พยายามตื้อเขา จนซ้อมครบตามโปรแกรม เขาก็ถามผมว่าเองมากรุงเทพ ความฝันเองเป็นอะไรบ้าง อยากเป็นอะไรในวงการฟุตบอล ผมก็บอกไปว่าอย่างแรก คือการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติสักครั้งในชีวิต อาจจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพก่อน แล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไปเป็นนักฟุตบอลทีมชาติสักครั้งในชีวิต ซึ่งมันก็เซอร์ไพรส์มาก ที่ผมติด ยี่สิบสาม คนในครั้งนี้ และผมก็รอคอยมาเกือบ สิบ ปี ตั้งแต่ผมอายุ สิบเก้า จนตอนนี้ผมอายุจะ สามสิบ ในวันที่ประกาศรายชื่อออกมา ผมก็โทรหาแม่ว่าผมติดทีมชาติแล้วนะ และเป็นครั้งแรกด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้า ผมจะติดอีกไหม ผมก็ไม่รู้ แต่ผมก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากแคมป์ทีมชาติในครั้งนี้ เพื่อนำไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็กลับไปช่วยสโมสรให้รอดตกชั้นครับ สำหรับผลงานของบุญญเกียรติวงศาแจ่มกับอุทัยธานี เอฟ ซี ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ลงเฝ้าเสาในลีกไปแล้ว สิบแปด นัด เสีย สามสิบ ประตู เก็บได้ สาม คลีนชีท ลงเฝ้าเสาลีกคัพ หนึ่ง นัด เก็บ หนึ่ง คลีนชีท และลงเฝ้าเสา เอฟ เอ คัพ หนึ่ง นัด เสีย สอง ประตู สะสมพบประเสริฐ กล่าวหลังนำพีทีประจวบเก็บ สาม แต้ม จากโปลิศเทโร สะสมพบประเสริฐกุนซือพีทีประจวบ
กุน
เอฟ ซี เผยหลังนำลูกทีม เปิดรังชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี สองต่อศูนย์ศึกรีโวไทยลีก
ใน
สองพันยี่สิบสาม ถึงสองพันยี่สิบสี่ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาณสนามสามอ่าวสเตเดียมโดยหลังจบเกมโค้ชเตี้ยได้เผยว่า เกมนี้น้องๆก็ตั้งใจแต่มีบางช่วงที่เกร็งซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเรามี feel แบบกลัวแพ้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ก็ต้องขอโทษแฟนบอลที่เราเล่นแล้วอาจจะดูอึดอัดไม่ได้ประตูที่สามนี่เป็นสิ่งที่ต้องกลับไปคุยกันแต่ก็ต้องชื่นชมน้องๆที่ทำได้ตามเป้าหมายคือสามแต้มเราไม่เสียประตูด้วยเป็นสิ่งที่เรียกรอยยิ้มจากผมได้นิดเดียวที่เหลือเราก็ต้องทำงานหนักกันต่อ เกมนี้เป็นโมเมนต์เล็กๆที่เราทำได้ดีกว่าไม่มีเราทำงานกันหนักเพื่อที่จะขยับตัวเองขึ้นไปข้างบนเพราะฉะนั้นอีกเก้าเกมดูไปเกมต่อเกมผมยังมีเวลาอยู่กับทีมอย่างจริงๆจังๆเพื่อปรับทีมให้เล่นไม่อึดอัดทั้งจังหวะและวิธีการส่วนเกมกับการท่าเรือถือเป็นเกมที่หนักอาจเป็นเกมที่เราลองผู้เล่นอีกก็ได้เพราะว่าผมได้คุยกับท่านนายกเกียร์ว่าเราเป็นทีมที่มีสควอตใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ใจกับนักเตะใครที่เล่นแล้วเราถูกตาต้องใจก็อยู่ใน สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกตอนนี้เหมือนเราได้ให้โอกาสทุกคนได้ลงเล่นอนาคตอาจเป็นการตัดสินใจที่ยากของเราแต่ผมคิดว่ามันดีนะที่เรามีนักเตะที่มีคุณภาพแย่งกันลงสนามขอบคุณแฟนบอลประจวบอาจจะเป็นเกมที่แฟนบอลมากันไม่เยอะมากเพราะเตะวันศุกร์ด้วยเราพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดส่วนเกมต่อไปก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลประจวบมาเชียร์พวกเราในเกมกับการท่าเรือรักประจวบมาเชียร์ประจวบกันนะคะโค้ชเตี้ยกล่าวปิดท้าย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของพีทีประจวบ เอฟ ซี จะเปิดรังพบกับการท่าเรือ
สี่
เอฟ ซีในศึกรีโวคัพ
สี่
สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่รอบ
สี่
สิบหก ทีมสุดท้ายวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ณสนามสามอ่าวสเตเดียม
กา